ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย แล้วไงต่อวะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ จะมานำเสนอเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศฮังการี จัดทำโดยนางสาว Napaswan Choochuen รหัสประจำตัว 5708036 สถานที่แรกนะคะ เป็นสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองเก่าของเมืองบูดา ซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นจุดศูนย์กลางทางด้านวัฒนธรรมและการเมืองมามากกว่า100 ปีแล้ว ได้เกิดความเสียหายครั้งหนึ่งและได้กลับมาทำใหม่ จึงเป็นสถาปัตยกรรมที่หลากหลายและผสมผสาน สถานที่ที่ 2 คือ Buda Royal Palace เป็นพระราชวังมาก่อน โดยการตกแต่งและการออกแบบที่หลายรูปแบบและมีการผสมผสานศิลปะหลายสมัยเข้าไว้ด้วยกัน พระราชวังถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณคริสตศตวรรษที่ 14 และได้รับการสร้างใหม่หลังจากเกิดความเสียหาย สถานที่ที่ 3 เป็นสถานที่แรกๆในการเยี่ยมชมจากนักท่องเที่ยวที่มาบูดาเพสต์ ป้อมปราการสไตล์เทพนิยายแห่งนี้มีข้อมูลดูตรงที่อยู่บนเนินสูงใจกลางเมือง ทำให้สามารถเห็นภาพโดยรวมของตัวเมืองได้อย่างสวยงาม สถานที่ที่ 4 คือสะพานเชน เป็นทางเชื่อมต่ออย่างถาวรแห่งแรกระหว่างเมืองฝั่งบูดาและเมืองฝั่งเพสต์ และเป็นอนุสาวรีย์เพื่อระลึกถึงอิสตวาน เซเชนยี ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฮังการี สะพานมีความเกี่ยวดองกับประเทศอังกฤษด้วย ซึ่งหลังจากนั้นได้มีการตั้งชื่อวงเวียนในฝั่งบูดาตามชื่อของเขา สถานที่ที่ 5 คืออาคารรัฐสภา อาคารรัฐสภาของประเทศฮังการีมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของโลก เป็นที่นิยมอย่างมากโดยเฉพาะเมื่อสะท้อนเป็นเงาจากแม่น้ำดานูบ โดยการเข้าชมภายในที่ที่มีการตกแต่งอย่างหรูหรานั้น นักท่องเที่ยวจะต้องเข้าชมโดยการโทรชมเมืองที่ได้รับการอนุญาตในการเข้าชมแล้วเท่านั้น สถานที่ที่ 6 คือ จัตุรัสวีรบุรุษ มีอนุสาวรีย์ของบุคคลสำคัญของประเทศฮังการีเป็นจำนวนมาก ความยิ่งใหญ่และความสง่างามของมันคือตัวชี้วัดความภาคภูมิใจของชาวฮังการีทุกคนที่มีต่อประเทศของพวกเขาเอง ด้านหลังของจัตุรัสเป็นสวนสาธารณะของเมืองที่ประกอบไปด้วยปราสาทในเทพนิยาย สถานที่ท่องเที่ยวแต่ละสถานที่ในประเทศฮังการีได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ประเทศฮังการีมีชื่อเต็มว่า สาธารณรัฐฮังการี และประเทศฮังการียังได้รับการขนานนามว่า ไข่มุกแห่งแม่น้ำดานูบ ด้วยความงดงามของสายน้ำที่แบ่งออกเป็นสองฝั่ง ร่องรอยของอดีตเมื่อครั้งอยู่ใต้ม่านเหล็กคือ เสน่ห์อันน่าหลงใหลที่ผสานไปกับความงดงามทางศิลปะที่สั่งสมมานานแต่ครั้งหลายปีมาแล้ว สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในประเทศฮังการีมีอยู่ 5 สถานที่ ซึ่ง 5 สถานที่นี้แบ่งออกไปตามรัฐต่างๆ ภูมิประเทศของประเทศฮังการีแบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ 1. เป็นที่ราบต่ำทางตะวันออกและทางตอนกลาง 2. เป็นที่ราบขนาดเล็กภาคตะวันออกเฉียงเหนือและมีแนวเทือกเขาที่สูงที่สุด 3 คือ เนินเขาสลับกับที่ราบสูงต่ำทางตะวันออกและตะวันตกเฉียงใต้ ที่ตั้งของประเทศฮังการีเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทางทะเลในยุโรปกลาง มีอาณาเขตจดประเทศออสเตรีย สโลวาเกีย ยูเครน โรมาเนีย เซอร์เบีย โครเอเชีย และสโลวีเนีย ในท้องถิ่นเป็นที่รู้จักว่า ประเทศของชาวแมกยาร์ ทิศเหนือจะติดกับสโลวาเกียและยูเครน ทิศใต้ติดกับทางโครเอเชีย เซอร์เบีย และมอนเตเนโกร ทิศตะวันออกติดกับโรมาเนีย ทิศตะวันตกติดกับออสเตรเลียและสโลวีเนีย มีพื้นที่ทั้งหมด 93,000 ตารางกิโลเมตร กราฟระดับอุณหภูมิของประเทศฮังการี อุณหภูมิโดยเฉลี่ยของประเทศฮังการีคือ ฤดูหนาวจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 0 ถึง -15 องศาเซลเซียส ฤดูร้อนจะอยู่ที่อุณหภูมิ 27 ถึง 35 องศาเซลเซียส ฤดูกาลของประเทศฮังการีมีสี่ฤดูกาล คือ ฤดูใบไม้ผลิ มีระยะเวลาตั้งแต่เดือนมีนาถึงเดือนพฤษภา ฤดูใบไม้ร่วงอยู่ในระหว่างเดือนกันยาถึงเดือนพฤศจิกา ฤดูหนาวอยู่ในช่วงธันวาถึงกุมภา ฤดูร้อนอยู่ในช่วงเดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหาคม ฤดูกาลของประเทศฮังการีแบ่งออกเป็น 4 ฤดูกาล คือ ฤดูใบไม้ผลิอยู่ในช่วงมีนาถึงพฤษภา ฤดูใบไม้ร่วงอยู่ในเดือนกันยาถึงพฤศจิกา ฤดูหนาวอยู่ในช่วงเดือนธันวาถึงเดือนกุมภา และฤดูร้อนอยู่ในช่วงมิถุนาถึงสิงหา ด้วยเหตุนี้ ประเทศฮังการีจึงเป็นประเทศที่มีอากาศค่อนข้างจะอบอุ่นในฤดูร้อนมาก เสื้อผ้าที่เตรียมไปก็ไม่จำเป็นจะต้องหนามากค่ะ จบการนำเสนอเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศฮังการีแล้วนะคะ คงจะมีประโยชน์กับผู้ที่กำลังมีแผนจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศไปพักผ่อนไปกับครอบครัวนะคะ ก็ขอบคุณที่รับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศฮังการีเป็นที่น่าสนใจอีกหนึ่งประเทศที่น่าไปเที่ยวพักผ่อนและไปเที่ยวชมเมือง ความเป็นมาของเมืองและความคลาสสิกของเมืองประเทศฮังการีนะคะ จบการนำเสนอเรื่องการสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศฮังการี คงจะมีประโยชน์กับผู้ที่กำลังมีแผนกำลังจะเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว ขอบคุณที่รับฟังนะคะ